仮面ライダー。
ลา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 เอาล้มเฉย เอาล้มอีกแล้ว ทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมวิ่งแล้วล้มได้นะ เพราะว่าผมใส่หมวก King Tux Mask อยู่นะ หมวก King Tux Mask คือหมวกอะไร คือหมวกนี้เลยครับ ทุกคน อันนี้เลยเป็นหมวกฟาโรห์นะครับ ที่มาใหม่ใน patch อัปเดตล่าสุดนะครับ หมวก King Tux Mask หายังไงคือการที่เราเก็บทอง เก็บอย่างนี้ได้ไหม เก็บไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำการเอาขวานหรือพลั่วไปตีหินนะครับ จนกว่าทองจะตกลงมานะครับ เมื่อทองตกแล้วเราจะได้ใบคราฟจะเป็นใบ ดี ไอ วาย อยู่ในนี้อ่าเราจะตีในบ้านหรือจะไปที่เกาะร้างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งจาก เดี๋ยวผมจะลองวิ่งตีในบ้านก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงปั๊บโอ้โหล้ม อย่าง เราก็จะให้น้องวิ่งไปอย่างนี้นะ วิ่งแล้วล้ม นี่เจอแล้วหินก้อนแรก ปัก จึงเราการฟาร์มทองนะ ผมไม่ทำหินหกจุดไว้นะ หมดแล้วนะ ก้อนที่สอง ยัง โอ้โห แล้วหินบ้านฉันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ไม่มี ไปเกาะร้างเลยดีกว่านะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอ้โห กลัวแล้วขวานทิ่มหน้าจริงๆ โอ้ขวานทิ่มหน้า จึ๊บ น้อง เลิกลบได้แล้วครับ น้องก็บอกว่า เอาโวกออกสิเจ้าบ้าเอ้ย ฉันก็ล้มอยู่อย่างนี้แหละไม่ออกอ่ะ ไป เกาะร้างของเรา ตัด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  ไป นุกใหม่ ticket take off save วิ่งหรือ not touch เอาละโดโด้กำลังทำการกดโอลิเวอร์กดแล้วนะ ตอนนี้ฉันจะส่งเจ้าไปสู่เกาะที่มีทองนะครับ เป็นทองที่มหาศาลมากๆ ยังไงก็ต้องเจอทองในเกาะนี้ อ่า เป็นการซับนรกนะครับตรงนี้นะอ่าเราบินขึ้นไปละ เจอแน่นอนรอบนี้ทุกคน นี่ถึงสู่ถึงเกาะแล้ว เจ้าได้สิงสู่เกาะนี้ เอาล้มเลย ประเดิมประเดิม เอาละ เจอก้อนหินตรงนั้น ตี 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 แล้วก็ตี ท่องยกมา ไม่มา อันนี้นี่นี่นี่ ตี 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 ยัง ต้องออก แล้วนะ ยัง เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวเราค่อยปีนขึ้นไปเก็บนะครับ อีกอันหนึ่งก่อน อันนี้แหละ ต้องล่วง ทอง ทำไม ยัง ไม่ ตก ทำไมล่ะทุกคน ทำไมทองยังไม่ตก เราจะทำการเรียกว่า ตีหิน อาจจะซ่อนอยู่ข้างใน อยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่มี นี่แหละ ตีหิน ยัง ตีหิน ยัง เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปบนนั้นนะครับ เอ้ย ผมลืมเอาบันไดมาทุกคน ผม ต้องทิ้งหินก้อนนี้ ซึ่ง อาจจะมีทองอยู่ในนั้นก็เป็นไปได้ ไม่นะ โอ้ โอ้ my god ด้วยความเก่าเกมของเรา เราจะไม่ไปหยิบบันได แล้วไปต่อเลย อ่า ไปทันที ไม่รีรอ ต้องได้ ทองต้องมานะงานเนี้ย ผมจะเจอเกาะเรียบๆ ผมเชื่ออย่างนั้น เจอเกาะที่ผมไม่ต้องปีน ไม่ต้องข้ามน้ำ ต้องเจอ เจอแน่นอน นักขุดทองอย่างเรา ยังไงก็ต้องเจอ Saving do not touch ชึบ ชึบ บินไป บินไป บิน ชึบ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  มา มาดิ จอยก็แบตจะหมดอีกมา มาได้แล้วเพื่อนมาเหอะ อ้าวยังไม่มาอีกยังไม่มาอีก ข้าไม่ได้แค่สองอันเองมา มา มาเย้ ตกลงมาแล้วทุกคน ทองมันตกมาแล้วช้าช้าช้า เด้ มาดูกันนะครับเวลาเก็บทองปุ๊บมันก็จะน้องก็จะคิดออกอย่างนี้นะอ่า เอ๊ะฉันคิดอะไรออกนะอ๋อนี่ไง เป็นอย่างนี้ทุกคนจะอยู่ในนี้นะครับนี่ หมวกได้แล้วหมวกฟาโรห์ของเรานะครับจะใช้ทองห้าก้อนในการคราฟนะครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปคราฟให้ทุกคนดูนะครับตอนนี้ทองก็ตกออกมาจนได้ ผมบอกแล้วนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับนี่ผมยังไม่ทันได้ใช้สูตรคาถาเสกทองเข้าหินนะเนี่ยเออถ้าผมใช้คาถานี่ทีเดียวก็ตกแล้วยังไม่ทันใช้มันกลัวก่อนไงตกมาให้ก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวผมไปคราฟไปดูกลับบ้านไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเรียกว่า เอาทองมาครับสักครู่ปิดกลับครับ ซึบ เอาละทองเราเอ้ยเราตั้งอยู่ตรงนี้สิ จึบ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 เนี่ย ชึบ เดินไปนะไปที่โต๊ะคราฟนะ ปั๊บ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  เราก็ตั้งไว้สักไกลนะ ชึบ ถึงแล้วโต๊ะคราฟวันนี้ของเราอึ๊บ อึ๊บคราฟ ครับหมวกทองหน่อยครับเวลากด เอ รัวๆมันจะคราฟเร็วขึ้นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับปึ๊บอ่าปึ๊บ เสร็จแล้วครับแล้วเราก็จะใส่หมวกนะครับตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไง เออเป็นไงครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปนะครับไปนะครับ